ครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายการใช้เซ็นเซอร์ของปั๊มน้ำโจไดนะครับ แผงโจได ทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแผงวงจรประเภทใกล้เคียงกันหมดนะครับ เกี่ยวกับการงานใช้เซ็นเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 750 วัตต์ 1,100 1,500 2,200 ทุกรุ่นเลยนะครับ จะเป็นระบบ มีระบบเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ พวก Limento หรือ Dragosar ก็ได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีวงจรเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น K3 ในการสั่งงานสวิตช์ตัวนี้จะไม่มี ค่าหน่วงนะครับ แต่ส่วน K2 กับ K3 ไอ K2 กับ K1 นะครับโทษทีนะครับ K2 กับ K1 นั้นจะมีค่าหน่วง 5 นาทีนะครับ ให้สังเกตนะครับ K1 นะครับ จะมีบายพาสก้ามปูไว้นะครับบายพาสอันนี้ต้องอยู่ในสถานะบายพาสไว้นะครับ จะถึงจะสั่งทำงานนะครับ แต่ส่วน K2 จะต่างกันนะครับ ต้องอยู่ในสถานะจากนะครับ ก็คือไม่มีการ contact นะครับ ถึงจะสั่งทำงาน ดังนั้น เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็เป็นเปลือกข้างนอกจะเป็นพลาสติกนะครับ จะมีรูทางน้ำเข้าและทางน้ำออกนะครับ ถ้าในกรณีน้ำเข้าก็คือจะเข้าไปในระบบตัวลูกลอยให้เกิดการยกนะครับสำคัญมากนะครับรูพวกนี้ถ้าในกรณีลูกค้าเกิดการติดตั้งเมื่อไหร่ให้สังเกตด้วยนะครับ ว่ารูนั้นต้องไม่มีการอุดตันใด ๆนะครับ มันถึงจะสั่งการทำงาน ถ้าในกรณีอุดตันเมื่อไหร่น้ำไม่เข้าไปในระบบเซ็นเซอร์ อาจจะเกิดการสั่งงานผิดเพี้ยนได้นะครับ น้ำเข้าไปในระบบเซ็นเซอร์ลูกลอยตัวนี้นะครับ จะลอยตามน้ำนะครับ ขึ้นลงตามน้ำเนาะถ้าในกรณีน้ำเข้าไปในระบบเซ็นเซอร์เกิดการยกเมื่อไหร่นะครับ จะเกิดการ contact ตัวนี้จะฝังแม่เหล็กดูดไว้นะครับ เวลาเข้าไปในเวลายกปุ๊บ contact มันจะแม่เหล็กจะเกิดการดูดติดกันนะครับ ก็คือ contact อยู่ในสถานะNO นะครับ ก็คือสถานะเปิดนะครับ contact ถ้าในกรณีน้ำลดแล้วตัวลูกลอยนี้เกิดการลดลงระดับเมื่อไหร่ ก็คืออยู่ในสถานะ NC คือสถานะ ปิดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าในกรณีลูกค้าใช้แท้งน้ำบนดิน แนะนำให้หาเหล็กหลักปักนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับถ่วงแต่ต้องถ่วงในแนวดิ่งนะครับ ห้ามให้ลูกลอยเกิดการเอียงหรือคว่ำลงเด็ดขาดนะครับ ต้องอยู่ในแนวตั้งอย่างนี้นะครับ สายไฟขั้วสายไฟต้องอยู่ด้านล่างแล้วขึ้นมาด้านบน เนาะถ้าในกรณีลูกค้าใช้ถัง1,000 ลิตร ก็ไปวางไว้ตำแหน่งณ1,000 ลิตรนะครับ ถ้าในกรณีน้ำเติมนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับปั๊มน้ำทำงานนะครับ พอมาถึงตำแหน่ง 1,000 ลิตรเมื่อไหร่ตัวลูกลอยเซ็นเซอร์นี้เกิดการยกเมื่อไหร่ ก็คือเกิดการ contact นะครับ อยู่ในสถานะ NO นะครับ ปั๊มก็จะสั่งหยุดทันทีนะครับ ก็อยู่ในสถานะต้องเป็นสถานะไม่ contact นะครับ K2 ลูกค้าต้องมาเชื่อมที่ K2 นะครับ ตัวนี้แทงน้ำบนดินนะครับ ต้องถ้าในกรณีน้ำเข้าไปในระบบเมื่อไหร่ปุ๊บก็คืออยู่ในสถานะ contact เหมือนกันอย่างนี้นะครับ ถ้า contact ก็คือปั๊มจะสั่งหยุดทำงานทันที แต่ถ้าในกรณีน้ำลูกค้าเปิดแทงน้ำนะครับ ใช้น้ำไปน้ำเกิดการลดระดับลง เซ็นเซอร์เกิดการร่วงก็อยู่ในสถานะจากนะครับ ปั๊มก็จะสั่งทำงาน ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าใช้นะครับ แต่ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้จะมีค่าหน่วงด้วยนะครับ ประมาณ 5 นาที หลังจากเกิดการลดระดับลงนะครับ 5 นาทีจะหน่วง 5 นาที ระบบจะเชื่อมวงจรและให้ทำงานใหม่โอเคครับผมเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ